สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวแบบจัดเต็มและข้อมูลล่าสุดในวงการยานยนต์ หากคุณชื่นชอบรถยนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร วันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะว่า Toyota จะทำออกมานั่นก็คือ Toyota Century Pickup สองพันยี่สิบห้า ครับรถกระบะระดับ Ultra Luxury ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากรากฐานของรถซีดานสุดหรูอย่าง Toyota Century ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในญี่ปุ่น โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Toyota ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการเปลี่ยนโฉมหน้าของความหรูหราให้กลายเป็นกระบะที่ทั้งสวย สง่าและแปลกใหม่แบบไม่เหมือนใคร Toyota Century Pickup สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ผสมผสานดีไซน์ระดับพรีเมียมเข้ากับความสามารถของรถกระบะได้อย่างลงตัว โดยเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าที่ต้องการความแตกต่าง ไม่เหมือนใครและยังคงความภูมิฐานในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้ขับรับแขก วี ไอ พี ก็ยังดูหรูหราไม่แพ้รถซีดานระดับผู้บริหารเลยครับ เริ่มจากเรื่องของดีไซน์ภายนอกตัวรถยังคงกลิ่นอายของ Century เอาไว้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบเลดทรงเรียบหรูที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มซีดาน กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมที่สื่อถึงความสง่างาม ล้อแม็กขนาดใหญ่ลายพิเศษและเส้นสายรอบคันที่เน้นความนุ่มนวล มีระดับช่วงล่างที่ถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อความสามารถในการลุย พร้อมกระบะด้านหลังที่ตกแต่งแบบเรียบหรู ไม่ใช่กระบะธรรมดาแต่เป็นกระบะที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงพร้อมกับความงามในแบบรถหรู มาดูในห้องโดยสารกันบ้างครับภายใน Toyota Century Pickup สองพันยี่สิบห้า เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมาก เพราะมันแทบจะยกเอาห้องโดยสารของรถซีดาน Century มาใส่ไว้ในรถกระบะเลยทีเดียวใช้วัสดุเกรดสูงทั่วทั้งคันไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้แบบ semi aniline ที่ปรับด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบนวดในตัวพวงมาลัยไม้แท้เคลือบแลกเกอร์ คอนโซลกลางตกแต่งด้วยลายไม้และอลูมิเนียม หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่แบบทัชสกรีนพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล และระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ สี่ โซนที่สามารถปรับอิสระได้ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือเบาะหลังของรถกระบะคันนี้ครับ เพราะถูกออกแบบมาให้เหมือนห้องโดยสารของเครื่องบินชั้นหนึ่ง มีเบาะแบบแยกซ้ายขวาสามารถปรับเอนได้เต็มที่พร้อมกับที่พักขาหน้าจอความบันเทิงส่วนตัวระบบปรับอากาศแยกเฉพาะผู้โดยสารหลัง และมินิบาร์ขนาดเล็กที่เก็บเครื่องดื่มได้เย็นเจี๊ยบ ซึ่งบอกเลยว่าไม่มีรถกระบะรุ่นไหนในตลาดตอนนี้ที่กล้าให้ขนาดนี้ ในด้านขุมพลัง Toyota Century Pickup สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid ให้กำลังรวมกันกว่า สี่ร้อย แรงม้าแรงบิดสูงสุดกว่า หกร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ อี โฟร์ ที่สามารถปรับแรงขับเคลื่อนไปยังล้อหน้าและหลังได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่ลื่นไหลทั้งในเมืองและทางไกล อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด วินาที ซึ่งเร็วมากสำหรับรถกระบะที่หนักและหรูขนาดนี้ ในขณะที่ยังสามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางในเมืองแบบไร้มลพิษ ระบบความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้าเพราะ Toyota จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติรอบทิศทาง พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาและเซ็นเซอร์รอบคัน Toyota Century Pickup สองพันยี่สิบห้า ยังมีฟีเจอร์สุดหรูอีกมากมาย เช่นประตูท้ายที่เปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมเซ็นเซอร์เปิดอัตโนมัติเมื่อใช้เท้าแตะใต้กันชน ระบบกรองอากาศแบบนาโน ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และหลังคากระจกแบบพาโนรามาที่สามารถปรับความทึบได้ตามต้องการ ส่วนเรื่องราคานั้นแน่นอนว่าระดับความหรูแบบนี้ราคาก็ย่อมไม่ธรรมดาครับ Toyota Century Pickup สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาจำหน่ายในญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกจุดหนึ่ง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนณเวลานั้น ซึ่งเป็นราคาที่แพงที่สุดในบรรดารถกระบะจากค่าย Toyota ทั้งหมดและหากมีการนำเข้าอย่างเป็นทางการในไทย ราคาก็อาจทะลุไปถึง เจ็ดถึงแปด ล้านบาทได้เลยครับ ด้วยราคาที่สูงลิบลิ่วแบบนี้ Toyota Century Pickup สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ได้เป็นรถกระบะที่เน้นจำนวนการขาย แต่เป็นรถที่ผลิตขึ้นเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าระดับบน ที่ต้องการความพิเศษไม่เหมือนใคร และต้องการรถกระบะที่ไม่ได้มีไว้แค่บรรทุกของ แต่ต้องมีความภูมิฐานเหมือนนั่งรถผู้บริหารในทุกรายละเอียด โดยรวมแล้ว Toyota Century Pickup สองพันยี่สิบห้า เป็นยานยนต์ที่ทลายกรอบของคำว่ารถกระบะอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่แค่กระบะสำหรับงานหนัก แต่เป็นกระบะที่สามารถพาไปดินเนอร์สุดหรู หรือรับผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ได้แบบไม่ต้องอายใครเลยครับ ซึ่งนี่แหละคือแนวคิดใหม่ของ Toyota ในการสร้างสรรค์ยนตรกรรมที่ตอบโจทย์ทุกรูปแบบชีวิตอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงกับ Toyota Century Pickup สองพันยี่สิบห้า กระบะสุดหรูคันนี้ คุ้มไหมกับราคาหลายล้านบาท หรือคุณคิดว่ามันเกินความจำเป็นไปนิด คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจอีกมากมาย สวัสดีครับ